เรามาทำขนมไทยทานกันค่ะ นั่นก็คือขนมกรวย เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ผึ้งชอบทานมากๆ ตอนเด็กๆ มีใครชอบทานบ้างไหมคะ เดี๋ยววันนี้ผึ้งจะสอนวิธีการทำแป้งสามแบบ สอนวิธีการทำกรวยให้ด้วย เราไปดูวิธีการทำ เราจะเอามันม่วงฟักทองแล้วก็มันแครอทไปนึ่งให้สุก เรามาทำแป้งฟักทองกัน ใช้ฟักทองนึ่งสุก ผสมแป้งข้าวเจ้า แป้งมันนะคะ แล้วก็แป้งท้าวยายม่อมจากนั้นเติมเกลือลงไปค่ะ แล้วก็นวดผสมแป้งให้เข้ากันดีก่อน เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ แล้วก็ทำการนวดผสมใส่หัวกะทิลงไป คนผสมแป้งให้ส่วนผสมแป้งเข้ากันนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่วนแป้งมันม่วงนะคะ วิธีการทำก็เหมือนกับแป้งฟักทอง ใช้เนื้อมันม่วงนึ่งสุก ส่วนตัวแป้งมันแครอทนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ตั้งเตรียมไว้ ต่อไปเรามาทำตัวหน้ากะทิ ใส่แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย ใส่เกลือลงไป เอาน้ำเปล่านะคะ ทำการละลายแป้งให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อน แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปผสม ทำการคนผสมให้เข้ากัน ตั้งเตรียมไว้ เดี๋ยวเรามาพับใบตองเป็นรูปทรงกรวยกัน ตัดใบตองให้เป็นรูปทรงกลม จากนั้นทำการแบ่งครึ่ง แล้วก็ตัดนะคะ ให้ได้ออกมาเป็นสองชิ้น ทำการพับใบตองให้เป็นรูปทรงกรวย ตรงปลายนะคะ พับให้แน่น แล้วใช้นิ้วโป้งทำการพันม้วนนะคะ ให้ได้ออกมาเป็นรูปกรวยแบบนี้ พับให้แน่นนะคะ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวมันจะรั่วได้ แล้วก็กลัดด้วยไม้กลัด ก็จะได้ออกมาเป็นรูปทรง ใบตองรูปทรงกรวย นำไปเสียบนะคะ ใส่ในรูตัวรังนึ่ง มันแครอทลงไปก่อน แล้วก็หยอดแป้งมันม่วง จากนั้นก็หยอดแป้งตัวฟักทอง เหลือพื้นที่ไว้ด้วยนะคะ ไว้หยอดหน้ากะทิ นำไปนึ่งค่ะ ใช้ไฟแรงน้ำเดือด เราจะใช้เวลาในการนึ่งนะคะ ประมาณ สี่ นาที พอครบเวลาแล้วให้เพื่อนๆทำการหยอดหน้ากะทิให้เต็มกรวย พอเราหยอดหน้ากะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการนึ่งต่อ ใช้เวลาในการนึ่ง สิบ นาทีนะคะ ตัวขนมกรวยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งพักให้ตัวขนมเย็นตัวก่อน พอตัวขนมเย็นตัว แล้วเดี๋ยวเรามาแกะตัวขนมกัน ตัวหน้ากะทิแตกมันน่าทานมาก เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวเนื้อขนมกัน เนื้อขนมด้านในนะคะ ก็จะประกอบด้วยสามอย่างเลยค่ะ มีมันม่วงฟักทองแล้วก็มันแครอท ด้านบนก็จะเป็นหน้ากะทินะคะ ที่มีความฉ่ำแตกมันน่าทานมากๆ สูตรนี้นะคะ หวานกำลังดีไม่ได้หวานมาก ทานคู่กับตัวหน้ากะทิที่มีรสชาติมันตัดกันแล้วก็เข้ากันมากๆ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ผึ้งชอบทานมากๆตอนเด็กๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกินหรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะ